นิทานเรื่อง นักบุญหลุย มารี กรียอง เดอมงฟอร์ต เรื่อง เรียบเรียงจากประวัตินักบุญหลุย ภาพ เอมวิกานาราเบญจพล หลุยเป็นลูกชายของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเมืองมงฟอร์ต ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งบิดามีอาชีพเป็นทนายความ หลุยมีพี่น้องรวม สิบแปด คน พี่ชายของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก หลุยจึงต้องกลายเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัว หลุยรักพ่อแม่และน้องๆมาก เขาจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ และทำงานบ้านสารพัด เมื่ออยู่โรงเรียน หลุยจะตั้งใจเรียนและสอบได้ที่หนึ่งของชั้นเสมอ วันหนึ่ง หลุยเห็นเด็กนักเรียนยากจนคนหนึ่งกำลังถูกทำร้าย จึงได้เข้าไปห้าม และรู้สึกสงสารมาก เพราะเสื้อผ้าของเขาทั้งเก่า และขาดรุ่งริ่ง หลุยจึงได้เรียรายเงินจากเพื่อนที่ร่ำรวย มาตัดชุดใหม่ให้นักเรียนคนนั้น หลุยรักน้องๆมาก มักจะคอยสอนหนังสือ และเล่านิทานให้น้องๆฟังเป็นประจำ หลุยมีความศรัทธาต่อแม่พระเป็นพิเศษ เขาตั้งใจว่าเมื่อโตขึ้น เขาจะถวายตัวต่อพระเป็นเจ้า ด้วยการบวชเป็นพระสงฆ์ เพื่อเดินทางไปเทศสั่งสอน ยังดินแดนที่ห่างไกล เมื่อหลุยอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เขาออกเดินทางเพื่อไปยังบ้านเนนแซงซูปิสในกรุงปารีส โดยที่แม่ของเขาได้เตรียมห่อเสื้อผ้าและเงินให้จำนวนหนึ่ง หลุยออกเดินทางด้วยเท้า มุ่งหน้าสู่กรุงปารีส การเดินทางครั้งนี้ทำให้หลุยคิดถึงบ้าน แต่ก็หักห้ามความรู้สึกด้วยการสวดสายประคำและร้องเพลง ระหว่างทาง หลุยได้พบกับขอทาน สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เขาจึงได้มอบห่อเสื้อผ้าให้ขอทานไป หลุยมีความสุขมากที่ได้ทำเช่นนี้ เมื่อหลุยเดินทางได้อีกสักพัก ก็ได้พบกับขอทานคนที่สอง เขาจึงมอบเงินที่มีอยู่จำนวนเล็กน้อยให้ขอทานคนนั้นไปจนหมด ระหว่างเดินทางอีกไม่นาน หลุยก็ได้พบกับขอทานคนที่สาม แต่ตอนนี้หลุยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว เขาจึงถอดเสื้อผ้าของตนเองให้ขอทานไป จิตใจของหลุยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข หลุยคุกเข่าและกล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าไม่มีอะไรเป็นสมบัติส่วนตัวอีกต่อไป ข้าพเจ้าจะสละทุกอย่างเพื่อติดตามพระเยซูเจ้า หลุยเดินทางต่อไปอย่างไม่ย่อท้อต่อความหิวและความลำบากจนกระทั่งถึงกรุงปารีส สภาพของหลุยอ่อนโรยมาก มีผู้ใจดีเห็นจึงสงสารจึงได้พาหลุยมาส่งที่บ้านเนนแซงซูปีส ด้วยความตั้งใจของหลุยที่ต้องการบวชเป็นพระเพื่อไปเผยแผ่ศาสนายังดินแดนห่างไกล หลุยจึงทุ่มเทเวลาให้กับการเรียน การฝึกฝนจิตารมณ์ตามพระวรสาร ทำให้หลุยสามารถเป็นผู้นำในวิชาการทุกแขนง หลุยเป็นคนกล้าหาญ ยึดถือความถูกต้อง และมีน้ำใจ เขาจึงมีเพื่อนมากมาย เมื่อครั้งบ้านเนนประสบปัญหาขาดแคลนอาหาร หลุยก็อาสาออกไปทำงานในตอนกลางคืน เพื่อหาเงินมาช่วยบ้านเนน และปฏิบัติหน้าที่ของเนนในช่วงกลางวันอย่างไม่บกพร่อง ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ความมุ่งมั่น ความศรัทธาในพระเจ้า จึงทำให้หลุยได้บวชเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยมีพระสังฆราชเป็นผู้ทำพิธีให้ คุณพ่อหลุยได้ร่วมเดินทางไปกับพระสงฆ์เพื่อไปเทศนาสั่งสอนยังหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ห่างไกล พ่อหลุยได้เดินทางไปสวดภาวนาในวัดน้อยของโรงพยาบาล บรรดาคนป่วยที่ยากจน เห็นคุณพ่อก็มีความศรัทธา และอยากให้คุณพ่อมาประจำที่โรงพยาบาล คุณพ่อจึงเข้ามาช่วยเหลือและดูแลคนป่วยด้วยจิตอาสา โดยไม่ขอรับตำแหน่งใดๆ นอกจากการดูแลคนป่วยในโรงพยาบาลแล้ว คุณพ่อหลุยยังคอยออกไปสอนหนังสือให้เด็กๆ โดยเฉพาะเด็กยากจนเป็นประจำ คุณพ่อหลุยได้แต่งตั้งคณะนักบวชชายหญิงขึ้นมาสามคณะ คือ บาทหลวงคณะมงฟอร์ต ทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนา ภราดาคณะเซนคาเบรียน ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กและเยาวชน และภคินีแห่งพระปรีชาญาณ คอยดูแลคนเจ็บและคนพิการ ด้วยความมุ่งมั่นในการเดินทางไปเทศสั่งสอนและช่วยเหลือคนยากคนจนในหมู่บ้านที่ห่างไกลของพ่อหลุยจึงทำให้ชาวบ้านรักและศรัทธาท่านมาก ชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างเนินเขาและตั้งไม้กางเขนอันใหญ่เพื่อเป็นเครื่องหมายของความรักและที่พึ่งทางใจที่มีชื่อว่าภูเขากันวาริโอ เมื่อมีคนรักมากย่อมมีคนริษยา คนที่คิดร้ายต่อพ่อหลุย ได้สร้างเรื่องใส่ร้ายจนเรื่องรับรู้ไปถึงกษัตริย์ของฝรั่งเศส จึงมีรับสั่งให้ทำลายภูเขากัลวาริโอนั้นเสีย ด้วยคติประจำใจว่าพระเจ้าเท่านั้น แต่พ่อหลุยไม่รู้สึกเสียใจหรือหมดหวัง และกล่าวว่าพระเจ้าทรงให้สร้างภูเขากัลวาริโอ และทรงอนุญาตให้มันถูกทำลายขอให้พระนามของพระองค์ได้รับการสรรเสริญ ด้วยความยึดมั่นในการทำดีและช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นนิจพ่อหลุยก็ยังคงเป็นวีรบุรุษในใจของผู้คนจำนวนมาก ทุกคนเรียกชื่อท่านตามตำบลที่ท่านเกิดว่าคุณพ่อมงฟอร์ต ด้วยความตรากตรำเดินทางไปเทศสั่งสอนและช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเวลายาวนานทำให้พ่อหลุยมีร่างกายที่ทรุดโทรมลงและป่วยหนัก วาระสุดท้ายของท่านท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เทศเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องพระทัยดีของพระเยซูเจ้าและได้มอบวิญญาณคืนแด่พระเจ้า พ่อหลุยสิ้นใจโดยในมือของท่านถือไม้กางเขนและรูปปั้นแม่พระมารี ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก รวมอายุได้ สี่สิบสาม ปี แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานหลายร้อยปี แต่คุณงามความดีของพ่อหลุยยังคงเป็นที่สรรเสริญของผู้คนอย่างมากและท่านได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยชื่อของท่านคือนักบุญหลุย มารี กรียอง เดอมงฟอร์ต
กางเขนพระเยซู ความรักแด่พระและพระมารดามารียา ฝังลึกในใจจวบชีพันสิ้นชีวิต